ในที่สุดเราก็รู้ว่าหลุมดำสร้างแสงที่เจิดจ้าที่สุดในจักรวาลได้อย่างไร แสงที่สว่างที่สุดในจักรวาล บางส่วนมาจากหลุมดำมวลมหาศาล ไม่ใช่หลุมดำจริง ๆ มันเป็นวัสดุที่อยู่รอบตัวพวกเขา ในขณะที่พวกเขากลืนสสารจำนวนมหาศาลจากสิ่งรอบตัวพวกเขาอย่างแข็งขัน ในบรรดามวลที่สว่างที่สุดของสสารร้อนที่หมุนวนเหล่านี้คือกาแล็กซีที่เรียกว่าบลาซา พวกมันไม่เพียงแต่เรืองแสงด้วยความร้อนของเสื้อโค้ทที่หมุนวนเท่านั้น แต่พวกมันยังส่งวัสดุเข้าไปในลำแสง สว่างไสวที่ซูมผ่านจักรวาล ปล่อยรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเป็นพลังงานที่ยากจะหยั่งถึง ในที่สุด นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบกลไกที่ผลิตแสงพลังงานสูงอันน่าเหลือเชื่อที่มาถึงเราเมื่อหลายพันล้านปีก่อน นั่นคือการกระแทกในไอพ่นของหลุมดำที่เพิ่มความเร็วของอนุภาคให้มีความเร็วที่เหลือเชื่อ นี่เป็นปริศนาอายุ 40 ปีที่เราไขได้ ในที่สุดเราก็ได้จิ๊กซอว์ครบทุกชิ้น และภาพที่พวกเขาสร้างก็ชัดเจน กาแล็กซีส่วนใหญ่ในเอกภพสร้างขึ้นรอบๆหลุมดำมวลมหาศาล วัตถุขนาดใหญ่ที่น่าทึ่งเหล่านี้ ตั้งอยู่ในใจกลางกาแล็กซี บางครั้งก็ทำอะไรได้น้อยมาก เช่น หลุมดำใจกลางทางช้างเผือก และบางครั้งก็ทำอะไรได้หลายอย่าง กิจกรรมนั้นประกอบด้วยการสะสมวัสดุ เมฆขนาดใหญ่รวมตัวเป็นแผ่นเส้นศูนย์สูตรรอบหลุมดำ หมุนวนเหมือนน้ำรอบๆท่อระบายน้ำอันตรกิริยาระหว่างแรงเสียดทาน และแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นในอวกาศรอบหลุมดำ ทำให้สสารนี้ร้อนขึ้นและส่องแสง เป็นประกายตลอดช่วงความยาวคลื่นนั่นเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากหลุมดำ อีกอันหนึ่งซึ่งแสดงอยู่ในบลาซาคือไอพ่นแฝดของวัสดุที่ถูกปล่อยออกมา จากบริเวณขั้วโลกนอกหลุมดำในแนวตั้งฉากกับดิสก์คิดว่าเจ็ตเหล่านี้เป็นวัสดุจากขอบด้านในของดิสก์ซึ่งแทนที่จะตกลงสู่หลุมดำ กลับถูกเร่งไปตามเส้นสนามแม่เหล็กภายนอกไปยังขั้ว ซึ่งมันพุ่งออกไปด้วยความเร็วที่สูงมาก ใกล้กับความเร็วแสง เพื่อให้กาแล็กซีถูกจัดประเภทเป็นบลาซาเครื่องบินไอพ่นเหล่านี้ จะต้องชี้เข้าหาผู้ชมโดยตรง นั่นคือเราบนโลก ต้องขอบคุณการเร่งอนุภาคที่สูงมาก พวกมันจึงฉายแสงไปทั่วสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้ารวมถึงรังสีแกมมาและรังสี X พลังงานสูง วิธีการที่เครื่องบินเจ็ตเร่งอนุภาคให้มีความเร็วสูงเช่นนี้ เป็นเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ของจักรวาลมานานหลายทศวรรษ แต่ตอนนี้กล้องโทรทรรศน์รังสี X อันทรงพลังตัวใหม่ที่เรียกว่า Imaging X-ray Polarimetry Explorer ซึ่งเปิดตัวในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ได้ให้กุญแจแก่นักวิทยาศาสตร์ ในการไขปริศนานี้ เป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวแรกที่เผยให้เห็นการวางแนวหรือโพลาไรซ์ของรังสี X หันไปหาวัตถุพลังงานสูงที่สว่างที่สุดในท้องฟ้าของเรา บลาซา เรียกว่ามาเคริอัน 501 ซึ่งอยู่ห่างออกไป 460 ล้านปีแสง ในกลุ่มดาวเฮอร์คิวลีส เป็นเวลาทั้งหมด 6 วัน ในเดือนมีนาคม พ.ศ.
565 กล้องโทรทรรศน์รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแสงเอ็กซเรย์ที่ปล่อยออกมาจากเครื่องบินเจ็ตของบลาซา ในเวลาเดียวกัน หอสังเกตการณ์อื่น ๆ กำลังวัดแสงจากช่วงความยาวคลื่นอื่น ๆ ตั้งแต่คลื่นวิทยุไปจนถึงแสง ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นข้อมูลเดียวที่มีสำหรับมาเคเรียน 501 ในไม่ช้าทีมก็สังเกตเห็นความแตกต่างที่น่าสงสัยในแสงเอ็กซเรย์ ทิศทางของมันบิดเบี้ยว หรือโพลาไรซ์มากกว่าความยาวคลื่นที่มีพลังงานต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญ และแสงออปติคัลมีโพลาไรซ์มากกว่าความถี่วิทยุ อย่างไรก็ตาม ทิศทางของโพลาไรเซชันจะเหมือนกันในทุกความยาวคลื่น และสอดคล้องกับทิศทางของไอพ่นทีมงานพบว่าสิ่งนี้สอดคล้องกับโมเดลที่แรงกระแทกในเจ็ตสร้างคลื่นกระแทกที่เพิ่มความเร่งเพิ่มเติมตามความยาวของเจ็ตใกล้เคียงกับการช็อกมากที่สุด ความเร่งนี้อยู่ที่ระดับสูงสุดทำให้เกิดรังสี X ไกลออกไปตามลำแสงอนุภาคจะสูญเสียพลังงานทำให้เกิดแสงพลังงานต่ำ และปล่อยคลื่นวิทยุโดยมีโพลาไรเซชันต่ำกว่า เมื่อคลื่นกระแทกเคลื่อนผ่านบริเวณนี้ สนามแม่เหล็กจะแรงขึ้น และพลังงานของอนุภาคก็จะสูงขึ้น พลังงานมาจากพลังงานการเคลื่อนที่ของวัสดุที่ทำให้เกิดคลื่นกระแทก ยังไม่ชัดเจนว่าอะไรทำให้เกิดแรงกระแทก แต่กลไกหนึ่งที่เป็นไปได้คือ วัสดุที่เร็วกว่าในไอพ่นจะจับตัวเป็นก้อนที่เคลื่อนที่ช้ากว่า ซึ่งส่งผลให้เกิดการชนกันการวิจัยในอนาคตสามารถช่วยยืนยันสมมติฐานนี้ได้ เนื่องจากบลาซาเป็นหนึ่งในเครื่องเร่งอนุภาคที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล และเป็นหนึ่งในห้องปฏิบัติการที่ดีที่สุดในการทำความเข้าใจฟิสิกส์ขั้นรุนแรง งานวิจัยนี้ถือเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากของปริศนา